น่ารักมากเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตรดน้ำต้นไม้บริเวณตรงนี้ก่อนเนาะ
เข้าด้วยกันได้นะ เลยกินกับข้าวได้ทุกภาคเลย
อืม
นะคะทุกคน
มาจะกินข้าวเจ้ากับป้าไทยบ้าน
กินข้าวเจ้ากินข้าวเจ้า
วันนี้เราก็จะผัดผักบุ้งกินนะวันนี้ ใส่เห็ดเข็มทอง
อันนี้ คนบ้านย่าเรียกผักอะไร
วันนี้จะผัดผักบุ้งกิน
มาแห้ง
แหวงมาแห้ง
มาแห้ง
มาแห้ง
เอามาแห้งมาเนี่ยไปหามาแห้งไปหา
บ้านเราเรียก
มาแข้งมาแห้ง
บ้านเราเรียกมะเขือพวง
มาแห้งบ้านค่อย เอากินข้าวมา มากินข้าวกินข้าว
ข้าวเด้
อ้าวกินข้าวเด้อ
อ เรียกไปได้หน่อยเรียน
แม่ดา
มาเด้อกินข้าวเด้
เขาเรียกทานข้าวแล้วเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนนะ
อ กับข้าวแปดอย่าง
มากินข้าวก่อน
กับข้าวแปดอย่างมาเด้อ
เอามาเร็ว
อ่ะกินข้าวอะไรตรง ตรงกินข้าวอะไรเนี่ย
กิน
เขา
ทั้งหมดเลย
พอดีเพื่อนๆก็หิวกันแต่เช้า
เหรอ
กินทั้งหมดเลยอะ
เลยวันนี้
ทำไมไม่กินข้าวสวยเลยอินทิรา
อยากกินข้าว
ข้าวสวยอยากกินข้าวเหนียว
เหรอ
ดูกับข้าวดิมันเหมาะกับข้าวสวยไหมล่ะ
เสือมันไม่ถนัดกินข้าว
กับข้าวเรามีทั้งหมด4อย่าง5อย่างกับผัก
เสือไม่ถนัดกินข้าวเหนียวไง
มาเด้อถ่ายคลิป
เหมือนคอยนี่แหละ มาดามาถ่ายคลิป
ค่อย ค่อยเอารถย่าไปเติมแก๊ส
เฮ้ย ได้ผลป่ะเสียงเรานี่ได้ผลน่ะ
จากบ้านย่า แล้วหันไปมองอู้มองย่ายังไม่ได้รถผักรถอะไรย่าไป
มาแล้วเพื่อนๆเขากินข้าวกันแล้ว
ป้าที่บ้านก็อุ๊ยย่าขอสัก8 นาทีนะ
เดี๋ยวจะไม่ทานกัน
ไปเก็บผัก
พอดีกับลงมาป้าบอกว่า
ปกติมันไม่ได้กินเวลานี้นะ
ค่อยดูเวลาแล้วมันอันนี้
ปกติไม่ได้กินเวลา
ลงมารดน้ำ
อร่อยอ่ะ
นี้
อร่อยไหม
แสดงว่าเมื่อเย็นไม่ได้กินข้าวใช่ไหม
กินมาตอนเย็นแต่มันไม่หิวอีกแล้ว
เออจะว่าเสือหายไปไหนเนาะอะไรก็ไม่ขึ้นใครก็ไม่ขึ้น
เมื่อวานไปนวด
เหรอเออ
ที่บ้านโคกป่องตำบลอินแปลง
เมื่อวานมีค่อยอยู่เดียวคนข้างหน้า
เออ เออนั่นแหละเห็นอยู่ น้องฟางบอกว่าเห็นป้าไทยบ้านอยู่ นั่งอยู่ <laughs> มองไม่แม่อยู่
อร่อย
ทำกับข้าวให้อมเสร็จน้ำมนต์เสร็จปุ๊บ น้ำมนต์มาเอาโอ้ยคนเข้ามาดูปุ๊บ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 เลยอ่ะ
ยายอันก็รู้งานเนาะ
อืม ใครไม่เคยลงไลฟ์คนดูเป็นร้อยนะแต่เมื่อคืนค่อยลงไลฟ์คนดูเป็นร้อย
ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ
อืม
ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเลย โอ้แค่นี้สวยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนั่ง
โอ้ยยากเลย
ป้าโทรบอกมนว่ามน ออกไปเอากับข้าวกับป้าที่บ้านเด้อ ป้าที่บ้านเข้าไปไม่ได้สงสัยมันดื้อ
อืม
ครับครับโอเค ถ้ามันไม่ครบ
น้ำมนต์ก็ยังบอกว่าน้ำมนต์ก็บอกไม่รู้ผมจะเอาเข้าได้หรือเปล่า
เออนั่นแหละ
ต้องให้หนู
ไปโจยอ
ส่งให้ทีละจานตรงนั้น
อ๋อ
คือไปสองจานไม่ได้
มาวันนี้สองหนุ่มไม่อยู่แม่ครัว
ไม่ได้
หลานละ
ลาลาแล้ววันเนี้ย
ถั่วนี่มันก็เป็นถั่วแบบที่เสือมาใช่ไหม
วันนี้วันอังคาร
ไม่เหมือนไม่เหมือน
วันนี้เวรใครวันนี้เวรใคร
อันนี้มันเป็นถั่ว ไทย
แซ่บแซ่บเมนูง่ายๆนะฮะแต่ว่าอร่อย
อืมอร่อยมาก
อร่อย
FC บอกว่า มีไก่ทอด แล้วตำส้มตำ กินกับไก่ทอด
มา
background ดู ดู
มินน้อยก็ไป
เขานั่งกินข้าวนี่ background อะ
สองหนุ่มก็ไม่อยู่
เออมินน้อยก็ไม่โย
มีน้อยก็ไม่อยู่
อืม
เออ
เหลือสองแสบกับสว เมื่อวานค่อยลงคลิปช็อต
เปรี้ยวกลับ เนี่ย
เออ
ภาษาบอกว่าผักอันนี้อยู่บ้านบางเยี่ยมเยอะมาก
ลงคลิปช็อตมินน้อยแจกขนมก่อนเดินทาง
ก็เยอะ เหรอ
อืม
เออวันนี้เราจะไปนู้นกันไหม เสือ
ได้ เปรี้ยวกลับไป
ไปถ่ายคลิปบ้านย่าพานิดหนึ่ง
ฮะ
เปรี้ยวกลับมายัง
มา กี่โมงสุดยามา
หนูเดินมาหนูรถอะไรหนูทำอะไรหนูเสร็จแบบ นาเดียเดินมา
อ้าวเสร็จแล้วมุม
มากินข้าวแอน
ไปบ้านเขาไปไหนกันหมด
นี้
พี่เปรี้ยวไอ้พี่ย้อยไปไหน
อืม
อุ้ยเขาไปกกอกกันหมดแล้ว
โอ้ดูแตงโมมันเอาเลื้อยเนาะ
หนูทำไมไม่รู้อ่ะ
สวัสดีค่ะ
คู่หูค่อยก็หายไปเลยเนาะ
นะ ตุ้มโฮมยามเช้านะคะ
อืม
กินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้อง อ้าวเขาเป็นคนไทยกันหมดเลย
หืม
มีคนเดียวนี่มีไปยัง
นี่ไงเนี่ยข้าวเหนียวเนี่ย
นะ
ไม่น่ากดไฮไลท์ให้นะ
เอาเสือไม่ได้ถ่ายคลิปหรอ
ยัง
มากินข้าวเด้อ FC ทั้ง 226 ท่าน
แตงโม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  โอ้มะเขือเทศมาแล้วพี่น้อง
ผักอันนี้คือผักอะไรย่ะ
มะเขือเทศเนี่ยปลูกง่ายนะพูดถึงเนาะ
ผักนอก
อ้าวปุ๊ยังไม่มาบอกวันนี้นะ
เออมะเขือเทศปลูก
ยังก็ถึงบ่นว่าคู่หูค่อยหายไปเลย
อ้าวคู่หูบอกว่ารอจะกินแกงหน่อไม้อยู่
เสือ เสือ ไปดูร่องน้ำนะมันดกนะมันขึ้นเองนะ
เอ้า เออ
เหรอ
คู่หูเสือหาย
มันมีลูกแล้ว
เออข้าก็ว่าหายไปไหนคนหนึ่งน่ะ
เออ
ไม่ใช่นวดแล้วหมดแรงบอก
เงียบเงียบอยู่
วางเขาไม่ได้นวดคิวเต็ม
เอ้า อะ
ย่า
คิวเต็ม
อ๋อคิวเต็ม
เขารับวันละ30คิว
โอ
เออถ้าเจ้าไม่ชอบ้กินไม่ได้ค่อยชอบ กินไม่ได้เนาะค่อยไม่ชอบ
ใบบัวบกอะ
อะไรเหรอ ใบบัวบกเนี่ยอร่อย
ใบบัวบก
นี่แหละเขาลวกไงแต่กินดิบได้มัน
อืม
เขารับวันละ
ลวกบัวบก
ดิบก็ได้
30 คิวนะย่านวดอ่ะ
ไปเอามาเหรอ
ถ้าจะนวดควรไปกับชา
โอ้ยคนนวดเยอะขนาดนั้นเลยบอกเสือ
ย่าไปเก็บมาจากไหน
เสือ
กกอก
ฟรีฟรี
ไม่
อ๋อไม่น่าล่ะ
บางเยี่ยม อย่าพาเอามา
อืม ย่า ถ้ามีป่นมีแจ่ว ย่าไปเก็บเลย
อืม
สวนข้างหน้า งามเต็มเลย
เขาเป็นแบบ คลินิก
เออ
คลินิกแพทย์แผนไทยเข้าในที่เข้าในโรงพยาบาลในเครือข่ายของโรงพยาบาลรัฐอ่ะ
ที่ค่อยปลูกไว้น่ะ
อื
เขาก็ไปเบิกทางราชการเอา
ล่าลำ
เดี๋ยวบองน้ำมาเนี่ย
ไม่ใช่
จะบอง
ไม่ใช่บัตร
แจ่วบองของฝากแม่
ฟรีหมดเลย
ไม่ใช่แบบ
บัตรประชาชนใบเดียว
ไม่คำน้อยนะอันนั้น
แม่คำน้อย
อันนั้นนะ
อันนี้บ่
อันนี้ของเสือ
อ่า
เนาะอันนี้ของเสืออร่อยนะเสือปลา
สูตรสุรินทร์
ป่นปลาแห้งบ่
ปลาทู ก็สูตรผัดแห้ง
ค่อยว่าป่นปลาแห้ง
อันนี้คืออะไรนะ
ใบบัวบกกินแก้อกหัก
สาวสายไหม
โอ้กินแก้อกหัก
เออต้องกินเยอะๆนะเสือน่ะ
โอ้ยต้องกินเป็นไร่แล้วอย่างนั้นน่ะ
เสือต้องกินเยอะๆนะ
ต้องกินเป็นไร่เพราะอกหักบ่อย
แต่จะ บ้านย่าบอกว่าผักนอก
นั่นน่ะ
ผักนอกผักใน วาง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 ก็วางกล้อง
มา
ไปทางโน้นนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวเสือจะพูดกับ FC ก่อน
นะตรงไหน
อาปาก
ผักอะไรนะ ผักอะไรนะ
ใบบัวบก
ผักบก
ใบบัวบก
แก้อกหัก
กินแก้อกหัก
อืม
อืม
ถ้าอย่างพี่เสือนี่ก็ต้องกินเป็นไร่นะฮะ
อืม
เพราะอกหักบ่อยนะฮะ
อกหักบ่อยไม่ใช่หักอกเขาหรือ
ไม่หักอกโดนหักอก
ค่อยปลูกไว้เต็มเลยนะ
บางทีคบกับใครได้2 วันเขาก็ขอเลิกแล้วอย่างเงี้ย
ถ้าเสือเจ็บเมื่อไหร่ก็รีบไปเลยนะทางสวนดอกไม้ทางด้านหน้า
มันไม่ธรรมดา
ลงข้างหน้าแปลงนู้นเหรอ
อืมงามมาก
เสือ ไม่ธรรมดานะเสือ
รักแค่2 วันก็ขม
อืม
สมควรอยู่กับสวนี่แหละไม่ต้องรักใคร อ๋อ
ไม่มีผิดหวังหรอ
ไปเหรอ
อะไรผักดอง
ชมพัก
อืม
เอาวะ
กินไหมจัง
เอานิดหน่อยจะเอาเยอะใส่ถ้วยน้อยๆมา
อืม
ตักเยอะบางทีกินไม่หมดเสียดาย มันเอาคืนไม่ได้นะ เอาช้อนตักเนาะช้อนยาวไหมซ่อมก็ได้ดาด้า
ทำไมซีบมาก็ได้มาซีบไม่ให้มา เจ้าได้กินได้นะค่อยกินไม่ได้ค่อยเสียดายมันเขาเอามาให้ฝากแล้ว
อันนี้ใครทำนะ
มาจากนู่นแหละ
อ๋อเหรอ
อืม ของฝาก
ของฝากจากแม่คำน้อย
ของฝากจาก บ้าน
แม่คำน้อย
โนนสว่างใต้
อืม
อำเภอโซ่พิสัยที่เราไปทอดผ้าป่า
อุ้ย แอนบอกว่ามันไม่เป็นนี่มันจะเกินส้มแล้วนี่
ไม่เพิ่มแล้ว
อ้าว
ไม่วันที่เขาเอากินมันไม่เป็นมันยังเขียวอยู่เลย
ต้องช่วยกันกินให้อย่างนั้นถ้าเกิดส้มมันจะเป็นยังไงทีนี้
เนี่ยเหลืองๆเนี่ย
มันก็เปรี้ยว
อ๋อมันจะเปรี้ยวเหรอ
อืมกินไม่ได้
หลังจากที่มันผ่านช่วงอร่อยมันก็จะเปรี้ยว
อืม
อ่า
เดี๋ยวต้องเอาออกจากน้ำแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
เออใช่
เอาไปต้มใส่กระดูกหมูนะบ้านให้บ้าน
ไม่ต้องต้มแล้วเนี่ยกินอยู่แบบนี้แหละอร่อย
เรามีกระดูกหมูไหม
มันกินไม่หมด
เรามีกระดูกหมูอยู่ใช่ไหม
มีแต่อันนี้มันมีแต่เนื้อ
มีแต่เนื้อป่ะ
อืม
นี่หอมหอม
เดี๋ยวกิน
เปิดกระปุกแล้วก็หอมเลย
อืม
เบี้ยว
นั่น เกินแล้วเหรอ
มันเป็นตั้งแต่เมื่อวานใครบอกอยู่ดูสีมันก็รู้
อืม ทำไงอ่ะ
อย่างเงี้ยมันซอยซอยซอยผัดใส่ไข่ก็อร่อย
แกงเหรอ เออ ผัดไทยไข่
ต้มกระดูกหมู
ต้มกระดูกหมู
อืม
อืม
เขาเอามาต้มกระดูกหมูผักกาดผักดองนะเราไม่ต้องไปซื้อนี่มันมีอยู่แล้วนี่
อืม อืม สะอาดด้วย ที่เราซื้อตามตลาดนู้ก็ทำยังไงเห็นไหมที่ลงเขาแชร์มาน่ะลงไปแช่ในอ่างซีเมนต์ครึ่งตัวนะ
กินเหยียบเหยียบเหยียบบ่น้ำมะนาว ก็เห็นเขาทำมันเหยียบเหยียบกินเหยียบ
อะไรนะ อันนี้แม่เขาปลูกเองคั้นเองกับมือ
อืม อืม
อ๋อไม่คำน้อยนะบ่
อืม
เมื่อวานตะลึงต้นเงาะเขาเนาะ
ค่อยตะลึงต้นมะไฟ
ต้นเงาะกับต้นมะไฟกำลั
<laughs> ไฟโค่นเลยอ่ะ
งลูกเต็มต้นเดี๋ยวประมาณเดือนพฤษภาต้นเดือนอ่ะ
เราค่อยหลงทางไปเนาะ
แต่รู้ไหมว่า
เราจะไปบ้านแม่คำน้อยอีกรอบหนึ่ง
เสือ
อืม
ผลไม้ในสวนน่ะ ไม่ได้สนใจอะไรรู้ไหม
อะไร
จะไปรู้ไหมเนี่ย
สนใจทุเรียน มันดกมาก
อืม
อ่ะเราลืมเอาคลิปไว้
โอ้แม่คำน้อยไปดู พาไปดูสวนบ่
ในของย่าคนดูเป็นหมื่นอะไรของย่า
อืม สวนของยายของแม่เขานั่นแหละเขาปลูกไว้นานแล้ว
อ่า อ๋อ
เสือของไม่ได้ได้ยัง
หก
ของย่าได้แล้วแหละ
นี่นะคะ FC
ผู้เอ้ยมาเด้
มา
อ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
กินน้ำไม้ต้มถ่าอยู่เด้อ
มาแล้วเหรอ
ยัง
เรียกแล้วเขาดูแลส่วนตัว
อ๋อ
ไปดูไลฟ์สด
กำลังจะปล่อยคลิปที่หนึ่ง กำลังจะปล่อยคลิปที่หนึ่งเสร็จหรือยังประมวลผลเหรอ
อืม ไม่คิดว่ามันจะจืดนะ ค่อยต้ม หลับตื่นหนึ่ง
โทรบอกวิวเด้ออันนั้นน่ะอยู่แต่เฮิรนแม่อาซีหันเด้อเฮิรนคอยหันเด้อ
อืม